หลายๆคนคงยังไม่รู้ว่าเวลาไปทำบุญทำไมจึงต้องถวายสิ่งเหล่านี้ และอานิสงส์ผลบุญจากการถวายนั้นคืออะไร วัตถุทาน10ประการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้มีอะไรบ้าง มีข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อาศัย และประทีปดวงไฟ ทั้ง10อย่างนี้สามารถนำมาถวายเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ได้ค่ะ แล้วการเลือกดอกไม้ถวายพระจะได้อานิสงส์อะไรคะ ลองมาฟังเรื่องนี้ค่ะ มีพราหมณ์แก่คนหนึ่ง เป็นนักขอทาน ได้เงินมาเยอะ ก็นำมาฝากสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนไว้ ต่อมาเพื่อนนำเงินนั้นไปใช้หมด พราหมณ์มาขอเงินคืน ไม่มีจะให้ จึงยกลูกสาวให้ไป ซึ่งเป็นสาวแรกรุ่น รูปร่างสวยสดงดงาม เพื่อให้ไปเป็นภรรยาของพราหมณ์ แทนเงินที่นำไปใช้จนหมด พราหมณ์ผู้นี้มีลักษณะหยาบช้าประกอบด้วยบุรุษโทษ18ประการคือ 1. มีเท้าทู่ 2. มีเล็บกุด 3. ปลีน่องหย่อนยาน 4. ริมฝีปากบนยาว 5. มีน้ำลายไหล 6. มีเขี้ยว 7. จมูกหัก 8. มีพุงเหมือนหม้อ 9. หลังค่อม 10. ตาเหล่ 11. มีหนวดแดง 12. มีผมเหลือง 13. หนังย่นตกกระ 14. มีตาเหลือง 15. กายคด 16. มีขาโก่ง 17. มีขนหยาบยาว 18. นุ่งห่มหนังเสือ เป็นอมนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัว พราหมณ์แก่ผู้นี้ก็คือชูชก เขามีภรรยาสาวชื่ออมิตดา อาศัยอยู่ประจำในแคว้นกาลิงคะ นางอมิตดาถูกพวกหญิงในหมู่บ้านนั้น พากันไปตักน้ำที่ท่าน้ำ ต่างแตกตื่น กันมารุมด่า เพราะนางอมิตดาได้ปรนนิบัติดูแลสามี ชูชก ซึ่งแก่อัปลักษณ์เป็นอย่างดีทำให้หญิงชาวบ้านอิจฉาริษยา โกรธแค้น เพราะพวกตนถูกสามีด่าตำหนิติเตียน เปรียบกับนางอมิตดา ซึ่งได้ดูแลสามีเป็นอย่างดี ต่างจากเขาที่ไม่เคยปรนนิบัติดูแลสามี เช่นเดียวกับนางอมิตดา หญิงชาวบ้าน พากันด่านางอมิตดาอย่างนี้ว่า มารดาของเจ้าคงเป็นศัตรูแน่นอน บิดาของเจ้าก็คงเป็นศัตรูแน่ จึงได้พากันยกเจ้าที่ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ ไม่เกื้อกูลเลยหนอ พวกญาติของเจ้าแอบไปปรึกษากันลับๆ ยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ พวกญาติของเจ้าเป็นศัตรูหนอ ได้พากันแอบไปปรึกษากันลับๆ ยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ เป็นความชั่วจริงหนอ ที่พวกญาติของเจ้าได้แอบไปปรึกษากันลับๆ ยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ เป็นความเลวทรามจริงหนอ ที่พวกญาติของเจ้าได้แอบไปปรึกษากันลับๆ ยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ เป็นที่น่าเสียใจหนอ ที่พวกญาติของเจ้าได้แอบไปปรึกษาลับๆ ยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ เจ้าคงไม่พอใจอยู่กับผัวแก่ การที่เจ้าอยู่ในเรือนของพราหมณ์เฒ่า เจ้าตายเสียยังดีกว่าอยู่ แม่คนงาม แม่สุดสวย มารดาและบิดาของเจ้า คงหาชายอื่นมาให้เป็นผัวเจ้าไม่ได้แน่ จึงยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ ในดิถีที่เก้า เจ้าคงจักบูชายัญไว้ไม่ดี คงจักไม่ได้ทำการบูชาไฟ มารดาและบิดาของเจ้าจึงยกเจ้าผู้ยังเป็นสาวแรกรุ่น ให้แก่พราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ เจ้าคงสาปแช่งสมณะและพราหมณ์ ผู้มีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า ผู้มีศีล เป็นพหูสูตในโลกแน่ เจ้าจึงได้มาอยู่ในเรือนของพราหมณ์เฒ่าอย่างนี้ แต่ยังเป็นสาวแรกรุ่นอย่างนี้ การถูกงูกัดก็ไม่เป็นทุกข์ การถูกแทงด้วยหอกก็ไม่เป็นทุกข์ การได้เห็นผัวแก่นั่นแหละ เป็นทุกข์หนักหนา การเล่นหัวกับผัวก็ไม่มี การรื่นรมกับผัวแก่ก็ไม่มี การสนทนาปราศัยกับผัวแก่ก็ไม่มี แม้แต่การซิกซีก็ไม่งาม แต่เมื่อใดผัวหนุ่มเมียสาวเล่นเย้าหยอกกันอยู่ในที่ลับ เมื่อนั้นความเศร้าโศกทุกอย่างที่เสียดแทงหัวใจอยู่ก็หายไปสิ้น เจ้ายังเป็นสาวรูปงาม พวกชายหนุ่มปรารถนายิ่งนัก เจ้าจงไปอยู่อาศัยในตระกูลญาติเถิด คนแก่จะทำให้เจ้ารื่นรมได้อย่างไร ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ตามที่กล่าวมาอยู่ในพระสูตรในพระไตรปิฎก ต่อมาเมื่อชูชกจากไปไม่นาน นางอมิตดาก็ได้มีชายหนุ่มรูปงามมาเกี่ยวพาราสี จึงได้หลบหนีไปอยู่ด้วยกัน บุพกรรมหรือสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ เพราะในชาติหนึ่ง ชูชกได้เคยบูชาพระด้วยดอกไม้สด เลือกเอาดอกไม้สวยๆ แรกแย้มมาถวายพระ ในชาตินี้จึงมีภรรยาสาวสวยแรกรุ่น รูปร่างงดงาม ส่วนนางอมิตดานั้น อดีตชาติได้บูชาพระด้วยดอกไม้เหี่ยวแห้ง เฉา เลือกเอาดอกไม้ไม่สวยไม่งาม มาถวายพระ เพราะนึกเสียดาย ต่อมานางรู้สึกตัว คิดว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดี กลับใจเสียใหม่ ถวายดอกไม้บูชาพระ เลือกเอาดอกที่สวยๆ สดๆ จึงเป็นสาเหตุให้ได้สามีคนใหม่ เป็นผู้ชายรูปร่างงดงาม ในพระสูตรอื่นๆ มีอยู่หลายเรื่องที่กล่าวถึงบุพกรรมของเทพธิดา ตอนที่เป็นมนุษย์ ได้ถวายดอกไม้ของหอม แก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ด้วยอานิสงส์ของการถวายดอกไม้ของหอมนั้น จุติแล้วปฏิสนธิในเทวโลก เป็นเทพธิดาผู้งดงามทั้งวิมานและร่างกาย แม้ในขุตกนิกาย อปาทาน ข้อแสดงบุพกรรมของพระเถระ พระเถรีหลายรูปว่า ในอดีต ท่านได้ถวายดอกไม้ แม้จะเป็นดอกบวบ ยังได้อานิสงส์ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอุบลวรรณาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีฤทธิ์ อดีตชาติเคยถวายดอกบัวพร้อมข้าวตอก ใส่บาตรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งออกจากนิโรธาสมาบัติ จึงเป็นเหตุให้ชาตินี้เกิดมาเป็นคนสวย เป็นผู้มีผิวพรรณงดงาม เหมือนดั่งดอกบัว ดังนี้แล้ว ต่อไปใครจะถวายดอกไม้บูชาพระ ก็เลือกเอาตามใจชอบ แบบชูชก หรือแบบนางอมิตดา ก็เลือกเอาที่ชอบที่ชอบนะคะ